สารคดีชุดต้นกล้าปัญญาธรรม เสนอตอน เส้นทางสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์พุทธองค์ กลับมาพบกับการเดินทางในดินแดนพุทธองค์ของเหล่าสามเณรกับการเดินทางศึกษาธรรมะณประเทศอินเดีย พื้นที่อันเป็นจุดกำเนิดของศาสนาพุทธ กับร่องรอยอารยธรรมแห่งความรุ่งเรืองของสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาในพุทธกาล เริ่มต้นการเดินทางในดินแดนพุทธองค์ศึกษาหลักธรรมและประวัติศาสตร์ในสถานที่อันสำคัญต่อพุทธศาสนา จุดหมายปลายทางแรกนั่นคือเขาคิชกูฏโดยเหล่าสามเณรต้องเดินเท้าขึ้นเขาเพื่อไปศึกษาในสถานที่จริง พร้อมทั้งสวดมนต์สักการะเจริญภาวนาต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
เขาคิชกูฏหรือคนที่นี่เรียกว่าเนินเขาแห่งอีแร้ง เป็นที่รู้จักกันในชื่อนี้ เนื่องจากรูปร่างเหมือนอีแร้ง มีคำกล่าวว่าถ้าใครได้เดินขึ้นมาจนถึงยอดเขาคิชกูฏสักครั้ง เปรียบเหมือนว่าได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด
พระมูลคันธกุฎี สถานที่ประทับ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่คือพุทธเจ้า
สามเณรเกิดคุณเกิดประโยชน์อะไรในการที่จะมาไหว้สักการะตรงนี้ ประการแรกก็ได้น้อมนึกระลึกถึงพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งเคยประทับที่นี่สองได้ทราบเหตุการณ์สำคัญว่าไม่มีเหมือนกับที่ศาสดาองค์อื่น คือศาสดาองค์อื่นในโลกเป็นไม่ได้เหมือนกับที่พระองค์เป็น ประการแรกพระองค์ทรงประกาศธรรมแสดงธรรมโปรดทั้งแก่พระมหากษัตริย์ทั้งแก่เทวดาที่นี่ ประการต่อมาพระองค์ทรงประกาศพระสูตรที่ชื่อว่ามหาสาโรปมสูตร คือแก่นสารแก่นแท้เป้าหมายอันสูงสุดของพระศาสนา
ขอบูชาสักการะ ซึ่งพระมูลคันธกุฎี อันเป็นสถานที่ รมณียสถาน
พอลงมาหน่อยหนึ่งจะเป็นถ้ำสุกรคาตาที่พักของพระสารีบุตรผู้เลิศด้วยปัญญาเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา ตำแหน่งที่สองที่ได้มากราบสักการะคือถ้ำพระโมคคัลลานะผู้เลิศด้วยฤทธิ์ ท่านบวช7 วันท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะในบรรดาผู้มีฤทธิ์ในศาสนานี้สูงสุดในบรรดาสาวกก็คือพระโมคคัลลานะท่านเป็นรองเฉพาะพระพุทธเจ้าแต่ในบรรดาสาวกทั้งหมดท่านมีฤทธิ์เหนือกว่าใคร
หลังจากนั้นเดินทางต่อไปยังสถานที่ประดิษฐานพระพุทธเจ้าองค์ดำหรือหลวงพ่อองค์ดำแห่งอินเดีย พระพุทธรูปเพียงองค์เดียวที่หลุดรอดจากการถูกทำลายจากการล่าอาณานิคมในอินเดีย เหล่าสามเณรได้ทำการสวดมนต์สักการะเจริญภาวนาต่อหน้าพระองค์ดำเพื่อเป็นสิริมงคล
ว่าหลวงพ่อพุทธองค์ดำเนี่ย คร่าวๆเมื่อกี้เนี่ยก็คือสร้างขึ้นในสมัยของเทวปาละ ที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นหินแกรนิตสีดำเขาสันนิษฐานว่าเป็นหินก้อนขนาดใหญ่ที่ลึกลงไปในพื้นดิน
ด้วยความศรัทธาของชาวอินเดียนับถือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระพุทธเจ้าองค์ดำเป็นอย่างมาก เวลาลูกไม่สบายก็พากันเอาน้ำมันเนยมาทาที่องค์ท่านก่อน แล้วลูบเอาน้ำมันเนยนั้นกลับมาทาตัวลูก ทำให้ลูกหายเจ็บป่วย หายงอแง กินข้าวได้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ จนหลายคนขนานนามท่านว่าหลวงพ่อน้ำมัน หรือภาษาอินเดียว่าเตลิยะบาบา บางคนก็ขนานนามท่านว่าหลวงพ่ออ้วน หรือภาษาอินเดียว่าโมตาบาบา เหล่าสามเณรศึกษาประวัติศาสตร์แห่งนาลันทาต่อกับมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลก มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้อดีตเคยยิ่งใหญ่ ซึ่งแต่ก่อนมีการเขียนบันทึกว่ามีครูมากกว่า 1,500 คน มหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้ไม่เคยปฏิเสธการสอน ซึ่งในอดีตนั้นการมาเรียนผู้เรียนไม่ต้องมีการเสียภาษี ผู้คนจากทั่วโลกต่างเดินทางมาเพื่อศึกษาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก ณ สถานที่แห่งนี้เหล่าสามเณรยังได้มีโอกาสแสดงธรรมต่อบิดามารดาเป็นครั้งแรกหลังจากการบวช
ดูที่องค์ไหนเทศเก่งที่สุดหรือจัดขึ้นธรรมาสน์เลยนะ ในกุสินารา
จากนั้นเหล่าสามเณรเดินทางสักการะวัดเวฬุวันมหาวิหาร หรือพระวิหารเวฬุวันกลันทกะนิวาสสถาน
การที่สามเณรได้มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่เขาก็ได้เรียนรู้ถึงพุทธประวัติความสำคัญของวัดแห่งนี้ว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดแห่งแรกในทางพุทธศาสนาพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชมพูทวีปได้น้อมถวายเป็นวัดแห่งแรกและสามเณรก็ยังได้เรียนรู้ถึงเหตุการณ์ในพุทธประวัติว่าสถานที่นี้แหละเป็นสถานที่เกิดของวันมาฆบูชา ได้รู้ได้ทราบถึงข้อธรรมที่พระเจ้าทรงประทานอันเป็นหลักการในพุทธศาสนาแก่พระอรหันต์ 1,250 องค์ พุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ในเหล่าภิกษุอรหันต์จำนวน 1,250 องค์แล้วเป็นที่บวชของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะมาบวชที่นี่
การเดินทางของเหล่าสามเณรยังคงเดินทางต่อไป และตอนนี้สามเณรเดินทางมาถึงยังพิพิธภัณฑ์สารนาถเมืองสารนาถ โดยนิทรรศการที่มีชื่อเสียงที่สุดของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ คือสิงโตแห่งพระเจ้าอโศก หัวเสาอโศกรูปสิงห์
น้องๆสามเณรได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเสาอโศก ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีเสาอโศกที่ทางรัฐบาลอินเดียได้ทำการขุดค้นนำมาจัดโชว์แสดงเอาไว้ น้องๆสามเณรก็ได้ไปเห็นของจริงว่ารูปร่างหน้าตาของเสาอโศกในยุคของพระเจ้าโศกมหาราชที่พระองค์มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะสร้างขึ้นอย่างไร แล้วก็สัตว์ที่เป็นมงคลล้อมรอบเสาอโศกโดยเฉพาะสิงโตทั้ง4ตัวที่หันไปทั้ง4ทิศเนี่ยก็เปรียบเสมือนการประกาศพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าน้องๆก็ได้ไปศึกษาในส่วนตรงนี้ได้เรียนรู้
และในสถานที่แห่งนี้ยังมีสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาครั้งแรก เป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุด ประติมากรรมชิ้นนี้แสดงให้เห็นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงพระธรรมเทศนาในสวนกวางที่มีชื่อเสียงในเมืองสารนาถในประติมากรรมชิ้นนี้พระพุทธเจ้าประทับนั่งในท่าปัทมาสน์หรือท่าดอกบัว โดยทรงพระหัตถ์ในท่าธรรมจักรปาวัตนมุทราพระองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกแก่พระสาวกทั้ง5องค์ ซึ่งแสดงไว้ด้านล่างในขนาดที่เล็กกว่ามาก โดยมีธรรมจักรอยู่ตรงกลาง วงล้อมีกวางนอนอยู่สองข้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสวนกวางมฤคทายวันในเมืองสารนาถเป็นสถานที่จัดงาน เหล่าสามเณรเดินทางต่อไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน อันเป็นสถานที่1ใน4สังเวชนียสถาน นั่นก็คือสถานที่แสดงปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณสถานที่แห่งนี้เหล่าสามเณรได้เรียนรู้จุดตั้งเสาอโศกที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ได้ชม และได้ศึกษาประวัติ หลังจากนั้นชมสถานที่ปฐมเทศนาและสวดมนต์สักการะธรรมเมขสถูปซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ คือเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ เช้าวันรุ่งขึ้นณเมืองพาราณสีสามเณรเดินทางถึงท่าราชคาตเพื่อขึ้นเรือท้องถิ่นล่องเรือชมความสวยงามและศึกษาวิถีชีวิตของผู้คนอินเดียที่อยู่คู่กับแม่น้ำคงคา
ซึ่งในเช้าของวันนี้เราจะเห็นได้ว่าน้องๆสามเณรนั้นมีความตื่นตัวโดยได้ชมบรรยากาศทั้งสองฟากฝั่งของแม่น้ำคงคาได้ชมวิถีชีวิตของริมฝั่งคงคาได้เห็นคนอินเดียลงมาอาบน้ำทำการบูชาพระอาทิตย์บูชาแม่น้ำคงคาในยามเช้า
นั่นหมายความว่าศพที่มีการเผาตรงนี้เผาอยู่ตลอดเวลา
และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้องๆได้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามมิติทางพระพุทธศาสนาได้เห็นการปรงศพเราเห็นว่ามีการเผาศพอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาก็ได้นำธรรมะตรงนี้มาให้เด็กๆได้เห็นว่าอาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เป็นธรรมดาและก็สามารถพบเจอเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนด้วย
นี้เราจะนำเส้นผมหรือเกศานี้มาลอยอธิษฐานทิ้งนะครับ
ซึ่งวันนี้น้องๆสามเณรทุกรูปเนี่ยก็มีเส้นผมที่โยมพ่อโยมแม่ได้ทำการตัดคลิปให้ตั้งแต่ประเทศไทยก็นำมาเพื่อประกอบพิธีอธิษฐานแล้วก็ลอยแม่น้ำคงคาไปให้ความสนใจในกิจกรรมนี้เป็นอย่างดี
เหล่าสามเณรเดินทางต่อสู่เมืองกุสินารา เมืองแห่งสถานที่ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อถึงสถานที่แห่งนี้สามเณรตั้งแถวเตรียมความพร้อม แห่ผ้าห่มสีทอง เข้าสู่ศาลาวโนทยาน
กุสินารามหานครถือว่าเป็นหนึ่งในจัตุสังเวชนียสถานซึ่งเป็น สังเวชนียสถานแห่งที่ 4 ที่พระพุทธองค์ได้ทรงเลือกเสด็จดับขันธปรินิพพานที่นี่ที่ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญอย่างยิ่งที่เราได้เรียนรู้ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้เป็นปัจฉิมโอวาทว่าที่ตรงนี้การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมนุษย์เราไม่ควรประมาทน้องๆสามเณรก็ได้เห็นพุทธกิจของพระพุทธเจ้าทั้ง 45 พรรษาหลอมรวมมาจบลงที่เมืองกุสินาราเป็นที่ทอดร่างวางขันวางลมหายใจสุดท้ายของพระพุทธองค์ที่นี่พระองค์แม้แต่เป็นพระบรมศาสดาผู้ยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายแล้วก็ยังกลับคืนสู่ธรรมชาติพวกเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็นำธรรมะตรงนี้มาเพื่อความไม่ประมาทอีกด้วย
จากนั้นเดินทางไปนมัสการมกุฏพันธนเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิงพระสรีระพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
รามาภาหรือมกุฏพัฒนาเจดีย์เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของกุสินารามหานครที่เจ้ามลกษัตริย์ได้จัดเตรียมสถานที่แห่งนี้ในการถวายพระพุทธศิระในการครั้งนั้นซึ่งน้องๆสามเณรก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปทำประทักษิณเวียนรอบแล้วก็ได้อัญเชิญนำมนต์บทสำคัญเป็นการสวดมาติกาบังสุกุลและก็เจริญจิตภาวนาร่วมกันตรงนี้ที่นี่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดเกิดพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอีกด้วยนะได้เห็นสถานที่บรรยากาศว่ายังมีที่จริงๆที่กำเนิดพระบรมสารีริกธาตุไปยังทั่วโลกเราได้ทำการบูชาสักการะตามกำลังของเรา
เช้าวันรุ่งขึ้น ในวันนี้เหล่าสามเณรต้องเดินทางไกลสู่สถานที่สุดท้าย โดยเดินทางไกลข้ามประเทศไปยังประเทศเนปาล ดินแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินทางถึงลุมพินีวัน เหล่าสามเณรเดินเท้าจากวัดไทยลุมพินี ผ่านใจกลางพุทธอุทยานอนุสรณ์สถานไปยังเจ้าชายสิทธัตถกุมาร เสด็จดำเนินไป7ก้าวบนดอกบัว พร้อมกับชูนิ้วชี้ขึ้น และเปล่งอาสภิวาจาว่า เราจะเป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เราจะเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราจะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดของเรานี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้จะไม่มีภพใหม่อีก เหล่าสามเณรได้สักการะสวดมนต์เจริญภาวนา และเดินต่อสู่มหามายาเทวีวิหาร
หลังจากนั้นน้องๆสามเณรก็ยังเดินเท้าต่อไปยังวิหารมายาเทวีนะซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญของการประสูติของพระพุทธเจ้าซึ่งภายในวิหารมายาเทวีนั้นก็ยังมีรอยเท้าที่จำลองขึ้นในสมัยของพระเจ้าโศกมหาราชน้องๆสามเณรได้เข้าไปทำการบูชาสักการะอธิษฐานและก็ถวายแผ่นทองก่อนที่ออกมาร่วมกันสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์และก็นำผ้าห่มสักการะห่มที่เสาอโศกบรรยากาศในยามเย็นเราก็ได้เห็นมาถึงความงดงาม
วันนี้สามเณรเดินทางมายังเขตเมืองเก่าอย่างกรุงกบิลพัสเพื่อเดินทางไปศึกษาพระราชวังที่เจ้าชายสิทธัตถะประทับก่อนออกบวช
พระราชวังกบิลพัสตั้งอยู่ในเขตประเทศเนปาลซึ่งสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดเริ่มต้นของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะต้องออกจากวังออกจากเวียงไปนะเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นเพื่อจะนำพาคนทั้งหลายชนทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ก็คือการเกิดการแก่การเจ็บการตายนั่นเองซึ่งวันนี้น้องๆสามเณรได้เห็นแล้วก็ได้ฟังเรื่องราวเยี่ยมชมในสถานที่ต่างๆคิดว่าน้องๆเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ในส่วนนี้อย่างเข้าใจอีกด้วย
หลังจากสวดมนต์เจริญภาวนาเหล่าสามเณรเดินทางต่อไปยังวัดนิโครธาราม เดินตั้งแถวนำโดยพระอาจารย์ณรงค์เข้าสู่เขตวัด โดยจุดแรกที่ได้เข้าเยี่ยมชมนั้น คือกุฏิสามเณรราหุล
น้องๆสามเณรได้เดินทางเข้าไปถึงวัดนิโครธารามแล้วก็ได้ขึ้นไปทำการสักการะกุฏิของสามเณรราหุล นะซึ่งถือว่าเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา แต่ก็ที่สำคัญวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นอารามสำคัญที่ นะพระเจ้าสุโธทนะในฐานะพุทธบิดาได้สร้างถวายให้กับพระลูกชาย
เดินทางสู่จุดหมายปลายทางสุดท้ายของเหล่าสามเณรก่อนเข้าสู่พิธีลาสิกขา จุดหมายปลายทางคือวัดเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี เหล่าสามเณรเดินทางเยี่ยมชมและเรียนรู้สถานที่แห่งนี้
ก็มีโอกาสได้เข้ามากราบสักการะสถานที่สำคัญสำคัญภายในวัดพระเชตวันมหาวิหารเรียงรายไปด้วยกุฏิของเหล่าพระอรหันต์ตั้งแต่กุฏิของพระสารีบุตรกุฏิของพระมหาโมคคัลลานะกุฏิของพระศรีวลีและก็น้องๆสามเณรก็ยังได้เข้าไปร่วมสวดมนต์ณบริเวณที่พระองค์นั้นแสดงอรัญเป็ดทิศอีกด้วย
วัดแห่งนี้นับว่าเป็นวัดและที่มั่นสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล เพราะเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษามากที่สุดถึง 19 พรรษา อนันทโพต้นโพที่ปลูกโดยพระอานนท์ในสมัยพุทธกาล ต้นโพต้นนี้ปรากฏหลักฐานในคัมภีร์และยังคงเป็นยืนต้นมาจนปัจจุบัน
ได้มาถึงแล้ว ต้นอนันทโพ
ชื่นใจที่สุด ดีใจที่สุด ที่วันนี้ ข้าพเจ้า ได้บูชา ได้สักการะ
เราได้ทำการบูชาสักการะต้นอนันตโพซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่ในครั้งพุทธกาลที่พระอานนท์ได้ขอร้องพระมหาโมคคัลลานะให้ไปนำเมล็ดโพจากพุทธคยามาแล้วก็ทำการปลูกที่นี่
ในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเยี่ยมชมสถานที่จำพรรษาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนั้น เหล่าสามเณรเดินทางไปยังบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีผู้ใจบุญ ผู้ทรงเสียสละทรัพย์เพื่อพุทธศาสนา
น้องๆได้ฟังเรื่องราวของอนาถบิณฑิกเศรษฐีว่าบุรุษผู้นี้มีความศรัทธาเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาท่านนำทองคำมาปูซื้อที่เพื่อถวายให้กับพระพุทธองค์และยังได้ทำการสร้างอารามขึ้นและยังได้เฉลิมฉลองวัดพระเชตวันมหาวิหารแห่งนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาอีกด้วย นะโมพุทธายะ
บริเวณใกล้เคียงแห่งนี้ยังมีบ้านขององคุลิมานให้เหล่าสามเณรได้เข้าเยี่ยมชมและศึกษา
นาบ้านของปุโรหิตก็คือผู้เป็นบิดาของอหิงสกะนะครับหรือองคุลิมานที่เรารู้จักและที่ใกล้ๆกันนั้นก็ยังมีนาบ้านของปุโรหิตผู้เป็นบิดาของอหิงสกะหรือนาองคุลิมานนะเรื่องราวตรงนี้ถือว่าน้องๆเนี่ยให้ความสนใจนะโจรผู้นะเหี้ยมโหดนะที่สุดในครั้งพุทธกาลแม้แต่พระเจ้าประเสนทิโกศลนะทหารในยุคนั้นก็ยังหวาดกลัวแต่ในท้ายที่สุดแล้วอหิงสกะนั้นก็พ่ายแพ้ในธรรมาวุธก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็หันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอบวชเป็นพระอรหันต์ในที่สุด
ในวันนี้เหล่าสามเณรได้เดินทางมายังวัดเชตวันมหาวิหารอีกครั้ง เพื่อทำการเข้าสู่พิธีลาสิกขาในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โดยพิธีเริ่มจากเหล่าสามเณรรับน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่ออัญเชิญเรียงแถวเดินไปยังอนันทโพเพื่อทำพิธีสักการะรดน้ำแด่อนันทโพเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต หลังจากนั้นเหล่าสามเณรเดินกลับมายังสถานที่ประกอบพิธีลาสิกขา โดยพิธีเริ่มจากการปลุกเสกน้ำมนต์ที่นำมาจากแม่น้ำสำคัญหลากหลายสายของอินเดีย ที่นำมารวมกันในบาตรเพื่อนำมาเป็นน้ำสงสามเณร จากนั้นเข้าสู่พิธีกรรมทางพุทธศาสนา
การบวชครั้งนี้เนี่ยจะมีขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากขาดประธานหรือเจ้าภาพอย่างคุณพัฒน์และคุณสรันนะครับ ที่มี ความเมตตาและมีศรัทธาต่อพุทธศาสนา ต้องการที่จะให้เข้าถึงพระพุทธศาสนามากขึ้นนะครับ ช่วยให้เราสามเณรทั้ง 32 รูปเนี่ยได้มาบวชที่อินเดียณใต้ต้นโพและได้ไปกราบสี่สังเวชนียสถานครบทุกแห่งนะครับ เพื่อที่จะให้ช่วยในการเผยแพร่พุทธศาสนาให้ไปสู่สังคมไทยได้มากขึ้นครับ
จากศาสนิกชนผู้มีความศรัทธาสู่การเดินทางเป็นผู้รู้ตื่นอย่างถ่องแท้ ด้วยการบวชเรียนพระธรรมวินัยขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จนเป็นผู้เบิกบานทางจิตใจ กับเส้นทางการแสวงบุญครั้งหนึ่งในชีวิต ณดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธองค์ สิ่งเหล่านี้จะเป็นจุดเล็กๆ ในใจของเหล่าเยาวชนต้นกล้าแห่งพุทธศาสนาตลอดกาล
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ